ยผมนี่ตื่นเต้นจังเลยเล้ง เล้งแดงแบกแบกไก่อะครับดูดิครับเขาจะแบกได้ไหมเขาแบกดีกว่า กด เล้งแดงแบกไก่เหรอ ผมพอดีผมเพิ่งหัดเล่นใหม่ครับ หวังว่าจะไม่มีบอท
ถ้าจะแบกก่อนนะ
ด่านอะไรผมก็รอลุ้น
โอ้มีบอท
ไอ้เหี้ยสะอึกอีกแล้ว
ตรงนี้โต้ตอบได้
เจ้าหน้าเป็นคนลงเลย
ลงนี้มันเลย
ลงดิ
ไม่ไม่มันไม่ใช่ศูนย์การเรียนรู้หรอกมันคือศูนย์การบวก
โอ้ my god จูบฟ้าสิ
พุงไหมล่ะ มีวะ
มีบ่มี มีมีมีสองตัว
บนเรือ
เออ
สอยมันเลย แงกแงกแงก
แงกแงก
บ่มีปืนเลยว่ะ มีมีแต่ปืนวอกว่ะ
สะพานไปชัดๆอ่ะ
เดี๋ยวรอดูดิ
หายเจอเด้อก็น่าไปเจอเลยคนอ่ะ ไม่ได้วะ
ยังบ่มีหาพื้นดิน เคลียร์
เอ้า อยู่ดิวะ เจอเจอแล้ว
ต่อยดิ เดี๋ยววะ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
เดี๋ยววะ
ดาวสี่
เอออย่าให้มันลงมา สวย ทีนี้นะคุ้ม คุมโซน สะอึกอีกแล้วแม่ง เฮ้ยแหลกแหลก แหลกแหลก เบื่อว่ะ แหลกนี้จะเล่นยังไงเนี่ย
เฮ้ยอู้เอตาเอตามาฮิ
นอกมานะ
นอกแล้วเหลืออีกตัวหนึ่ง
ขนบอด
คนดิ
โห
มันอยู่ใต้สะพานมันบ่เออมัน
แมวอ้วนมาก
อัดเลย
นี่มันบ่ได้อยู่ใต้สะพานตัว
อย่ารออย่ารอ ว่ายน้ำดิ
ที่มันขึ้นฟังแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววะ
อยู่ดิวะ กินมาสองตัว บอกว่ามันหลบใต้สะพานอ่ะ
ไปบู๊เดี๋ยวก็วะ ว่ามี เอาไปเดี๋ยววะฟังหุ่นเลย ติน
ไอ้เหี้ย
พูดไม่เพราะ
เออพูดพอตายหมดคนละ
ครับผมไม่เคยพูดคำหยาบนะครับ
ขอร้องขอร้องแม่
ไม่เหมือนคุณเลย เฮ้ย
เออ อันนี้เก็บเสียงว่ะสวย
ของอยู่นี่
นี่จะเอาเสียงไซส์ดีกว่าวะเอ็มกูไม่เอาหรอกเอ็มอะ บาเลตเหรอ มาโดนห่วยวะ บอทอะ บอทกดไลค์ไปนะเว้ยเท่จัง เท่เท่เท่ บอทกดไลค์นะเว้ยโคตรเท่อะโอ้โห ธรรมดาซะที่ไหน บอทกดไลค์นะเว้ยติ้งก่อ
ดีจัดอะ
คนมาใส่กดเนี้ย คนนี้อู้คนนี้หัวร้อนเลยนะ สวยนี่แหละ
ไอ้เหี้ยแล้ว
นี่แหละ ปืนคู่ใจ ใครจะเอาก็มาเลยเอาสะอึกว่ะ วันเดียวสะอึกไปเป็นสิบ อี พี กูสะอึกสามรอบแล้วมันเนี่ยเป็นเฮียอะไรบ่รู้ อุ้ยพูดไม่พออีกแล้ว เป็นตัวอย่างให้ไม่ดีแก่เยาวชน ไม่มีเกาะสามเลยวะ เงียบใช่ปะ
กูอยากเล่นกับมึงไง
กูนึกว่าเล่นอยู่ภาษา
โอ้โห แย่จัง
หิวคิวหิวอันนั้นจังเลยวะหิวส้นจังเลย หิวส้นเท้าเออ ในเกมนะในเกมนะ
อุ้ย
ของอยู่นี่
โอ้นึกว่าปืนอ่ะ ที่ได้เป็นฟาร์มาส เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วคนจริง โอ้โห
ก็บวกเลย เห็นเสาไฟเป็นคนเสล่าสุดอะ
ใช่
กลัว สะอึกจังวะ
ดาว
เนี่ยมันเข้ามาโกดังนี่แน่นอนเลย สกาวะ สกาวะก่อโอ้โห ปืนอย่างกับบรูสไนอะ เห็นสไนเป็นสกาแล้วอะ ซีวิตซีวิต เฮ้ยใครมีกระเป๋าสามปะ โอ้มีตังค์ร้อยเดียวเอง อืม เฮ้ย เงียบจริงเป็นอย่างวะ โอ้ยสะอึกจังเวห่วย แม่ง
เอาไปชั้นสอง
ตามคอนโด
มาหน้าก่อน
วันเสาร์ลองดูดิถ้าการตอบรับดีไง ถ้าการตอบรับดี ก็จะซื้อ บ่มีเลยว่าเงียบจัง ติดแต่บอทหรือว่าเนี่ย
โอ้โห บอดไดต้าเบิ้ง
แต่บ่เจอเลยโอ้กูเจอละ มาดิ หลบทำไม หลบทำหลบทำไม มาดิ คนน่ะ
โอ้โหดูบอดจ้ะ
เออบ่บอท
ซ้ำใช่จังหวะบอดอะ
Double kill.
เดี๋ยวกูไปชุบ เอ๊ะไม่มีตังค์เลยวะ
ไอ้ต้ามีตัวมา ไอ้คนจริงว่ะ
พบศัตรูแล้ว
ตั้มนะ ไอ้ต้าต้องไว ทำกระสุนก่อน
ดู เฮ้ยโอ้โหกำลังเสียฟอร์มเลย
นี่บอก
นี่ เฮ้ยโอ้โห
อืม
เบไปชุบมันดิ
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ดี มีระเบิดวะ ให้มันออกมาก่อนอย่าเย็นเราอะ เบไปซ้ายไปขวา ไว้ เฮ้ยเอาเดี๋ยวดิ ยิงยิงยิง โอ้โห
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงไว้ยิงไว้ เอ้า
โอ้ย
โอ้
มีตัวนึง
บังชุบกูได้
เออ
อย่างวะ ไปก็ให้ไปยิงกูไม่ได้ให้ไปอ้อม เออคนจริงเสียละ
อืม ตามเรียน มีมีคนอยู่ ลงมาเมื่อกี้เนี่ย
กับบักเตี้ยนอะ แล้วก็ใส่กระสุนสูอีกแมง ตอนตอนยิงอะ เท่เกิน เออนะวงน้องอะได้อยู่ แต่แมงบ่มีปืนแล้วอีไหวจริงวะเนี่ย
วงสองเราชุบได้ว่ะ
ครอบวงอะ
นั่นน่ะวงสองแล้ว
ถ้าทันนะ
วงสอง
เข้าวงมาได้มันเบิดเวลาแล้ว
อืมเดี๋ยวเราเบิ่งเวลาก่อน
ไปตรงนั้น
ไปหนึ่ง บุหัน จะดูดิ เนี่ย
เออ
ดูดิสี่ห้านาทีนึง
ครอบวงแล้วว่ะ เออ
Unstoppable!
เฮ้ยกอกซ่าคือแม่นเลยวะ
ก่อน
แม่นนะยินดีๆอยู่นะ สวย
Rampage!
เว้ยวัยรุ่นนี่มีตังค์มาบ่น่ามีเฮ้ยมีว่ะโห
ไปชุบเลย
รวยเกิน สองพันห้าเลยเหรอ สองพันห้าเลยเหรอ
พี่เมื่อกี้ผมเจอตู้ที่ใกล้ๆนะ
วงมันแรงวะ
บอกเลย
ชีวิตมีค่าแค่สี่ร้อยอะ
อ๋อ
นอนนอนเนาะ สะอึกอีก
อ๋อ เออ
ชีวิตเรามีค่าแค่สี่ร้อยนะนะครับ
Mission accepted.
ลงแหละ เอ้ากูไปวะนะ กู เจอเจอกันตรงฝั่งนี้มีปืนบอตรงนั้นนะเอ๊ะกองอะ
บอกไม่บอกอ่ะ
เออ ปืนอย่างกระไดจังหวะเนี่ย เฮ้ยมันกระโดดว่ะบังคนนึงอะวะ
ไปตรงนั้น
มันเกิดไม่ดิไอ้กระโดด
อ่ามามา ไอ้วอลมันมีประเด็นนะ เสียงเสียงอุ้ยโห โหแล้วสไนด์สไนด์ด้วยนะ
เวมันมาเว
ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเอ้ย พี่ผมโดนลุมอ่ะ
เยี่ยมาดูนะ
อุ้ย
โอ้โห
เอาไงดีวะเนี่ย
มันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย
เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้วปืนปืนก็ดีชิบหาย
ตายเพราะอย่างไงตะ มันมาตึงเกมเนี่ย ธรรมดานะ
กระตี้
ไปตายวงดีกว่าให้มันได้คิวกันนะ มันเห็นแล้วเรียบร้อย
เว้ยไอวอลก็มีอีก
มันมามา ไหวมาดิมาดิ นักแม่นสไนกันอย่างรู้จักตี มาดิที่คุณน่าเจอ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ละ
เฮ้ยโอ้โห
บ่ยังบ่ยังบ่ยัง
เอ้ยบนนอกอะ ไม่เท่าไหร่วะก็ไม่เท่าไหร่วะ